โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้แสบแหกสูตรนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการเกมดีหาเงินง่ายนะครับ EP ที่ 36 แล้วนะครับ ปรบมือให้กำลังใจนิดนึงโอเคนะครับก็ ขอบคุณนะครับ FC นะฮะที่ยังติดตามคลิปวิดีโอของผมอยู่นะครับแล้วก็สวัสดี FC หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามโดยเด็ดขาดนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อนะครับ นี่คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับและทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าเสียมาร้องไห้งองแงคุณก็ไม่ได้ตังค์คืนนะครับก็ แนะนำว่าอย่าใครที่ยังไม่เข้าวงการนี้ก็อย่าเข้าเลยนะครับมันไม่ดีนะ <laughs> ใครที่เข้าแล้วก็ลดผ่อนลงบ้างนะครับเบาๆเบาๆเบาๆเบาหน่อยสิงเบาหน่อยนะ โอเคไปลุยกันเลยนะครับ EP นี้จะเป็นเกมอะไรไปดูกันไป โอเคนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าสล็อตนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมสล็อตในค่ายนี้แล้วกันนะครับ ฮาบันดิโลฮาบันดิโลนะครับฮาบันดิโลนะ ฮาบันดิโล พูดผิดพูดถูกนะผมก็ไม่ค่อย speak เท่าไหร่นะแต่ก็พออ่านได้นะครับโอเคนะครับ EP นั้นเรามาเล่นเกมนี้นะฮะ ลูนี่บ็อกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็ ถือว่าสนุกนะครับฟีเจอร์เยอะดีนะเกมนี้นะก็น่าเล่นดีนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้นะครับชื่อเกมว่า Egypt Dream Deluxe นะครับ โอเคเข้าไปที่หน้าเกมเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นเช่นไรนะ Egypt Dream Deluxe นะครับวันนี้มีทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับจากคลิปที่แล้วเลยนะ มาดูกันว่าเราจะสามารถ ทำกำไรแล้วหรือเปล่านะฮะ มีทุนอยู่ 5,000 นะครับ ทุน 5,000 นะ ผมจะเล่น bet 5,000 ผมจะเล่น bet 12 บาทแล้วกันนะครับเราจะไม่อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ โอเคเดี๋ยวขอดูตารางการจ่ายก่อนนะครับแพงสุดก็ฟาโลนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวผู้หญิงนะชื่ออะไรนี่แหละนะผมก็จำไม่ได้นะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นสฟิงค์นะครับรูปดวงตานะครับรองมาก็เป็นเรือนะ สามารถ ใช้แทนสัญลักษณ์ ทุกตัวยกเว้นตัวนี้นะฮะยกเว้นอะไรนะเขาเรียกมัสยิดหรืออะไรนะเขาเรียกเจดีย์ <laughs> หรือเรียกอะไรเนี่ยฮะก็น่าจะเป็น Y นะครับเอ้ยน่าจะเป็น free game นะฮะก็ลงมาจะเป็นแผนที่เนี่ยอูฐนะครับแมวสฟิงค์นะฮะแล้วก็สัญลักษณ์นี่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งเทพนะใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถไปอ่านดูได้นะครับก็จะเป็น scorpion หรือแมลงปลาลองนะครับแล้วก็นกนะนกก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งเทพเหมือนกันนะฮะก็ใครที่ชอบเรื่องอียิปต์ก็เข้ามาเล่นได้นะครับในเกมนี้นะก็โบนัสก็จะเป็นรูปนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้นะว่าเรียกอะไร สัญลักษณ์ตัวผู้ชายนะครับหรือว่าฟาโรห์นะจะเป็นคนปลดล็อกไอตัวหินข้างบนนะครับ โอเคสัญลักษณ์จะออก หมุนรอบครั้งเดียวจะถูกเรียกเมื่อ 2 4 มีทั้งหมดนะครับ10 15 20 หรือ 30 ฟรีเกมนะฮะ จะได้รับตามลำดับเมื่อ 2 3 4 หรือ 5 นะครับ โอเคเราอ่านคร่าวๆนะครับก็ มาดูกันว่าจะบวกไหมเบ็ด12 บาทนะครับเดี๋ยวหมุนไปเลยนะครับ หมุนแรกว้าว หมุน2อ๋อ ตัวผู้ชายนะครับน่าจะแทน Y ได้นะแต่ เมื่อกี้ออกมาแล้วอ่ะเกือบได้ฟรีเกมโบนัสแล้ว โอ้โห มันต้องออกเรียงกันเปล่านะฮะต้องออกเรียงกันนะ1 2 3หรือเปล่าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับต้องออก1 2 3แล้วยังไงโบ๊ะบะปึ๊บ โอ้โหไม่มานะ ตอนนี้ใช้เสียงไม่ได้นะครับก็ เคาะแล้วนะ ใช้เสียงไม่ได้นะครับเพราะเวลาที่อัดนะครับเป็นเวลา 5:00 นนะฮะ แต่เสียงดังมากนะฮะ ขอลดเสียงจากคอม ขอลดเสียงในคอมก่อนนะฮะ ดังจัดนะฮะโอเคไปกันต่อนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะ จะรอดไหมเบ็ด12 บาทนะฮะแล้ว มาแล้ว2ตัวแต่ตัวที่3ไม่มา เอ้า เข้า2ตัว แล้วเข้า feature พิเศษแล้วอะไรอะงง อ๋อมันจะล็อก แล้วก็10 free spin เนี่ย ที่เหลืออยู่ เบาไป1เหลือ9เข้ามาแบบนี้ได้มาอีก12 บาทนะครับเหลือ8รอบ อ๋อถ้าเข้า2ตัวนะครับแถว1แถว2จะได้10หรือเปล่าถ้าได้3ตัวจะได้10 15ใช่ไหม4ตัวก็20นะฮะ5ตัวก็30นะฮะ อุ้ยแล้วแบบนี้เคาะไปเรื่อยๆนะครับหินกำลังแตกออกนะ แล้วเหลืออีก5รอบ ยังไงมีโอกาสที่จะโบ๊ะบะนะฮะ มีโอกาสที่จะโบ๊ะบะ เว้าไป เว้าไป รอบสุดท้าย 10 รอบได้65 บาท อะไรกันครับเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ๋อ นึกว่าหินจะไม่กลับมานะครับ สุดท้ายหินกลับมานะ แย่จัด โอเค เคาะแล้ว เคาะแล้วหนึ่ง ยังไง อีกหรือเปล่า อีกหรือเปล่า โอ้โห นึกว่าจะมาอีกนะ เคาะอีกแล้วนะครับ เคาะอีกแล้วนะ อย่าเพิ่งเข้าก็ได้ เคาะหินเนี่ยมันหมดก่อนอยากเห็นน่ะ มันจะได้อะไร <laughs> โอเค โอเค ยังว่าวอยู่ เหลือ 4,700 แล้วนะครับ ตัง 5,000 ของเรานะ ที่เข้ามานะ ไม่เข้าอะไรเลยเว้ย เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันนะครับ เอาเบ็ด25 บาทนะฮะ ไปลุยกันนะครับ โอ้ยว่าวจัดเลย พอเพิ่มเบ็ดแล้วว่าวจัด โอเค เคาะตัวแรก ยังไง วิ่งผ่านนะฮะ วิ่งผ่านนะเมื่อกี้นะ เคาะอีกหน่อยสิ ขอเคาะหน่อยดิ เหลือ 4,400 แล้วนะครับ ยังไง โอ้โห ยังไง ยังไง เรียบร้อย ไม่มาไม่ใช่ไม่โดน ไม่มีอะไร ขอสักที ขอนั้นฉันขอ โอ้โห ว้าวจัดๆเนี่ย เข้าเปล่า ไม่เข้านะครับ เข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกิน หมดไปแล้วนะครับ 900 นะ โห เร็วจัด เอ้า อยู่ดีผมก็กด <laughs> ผมกดหยุดนะเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะ อยู่ดีก็เข้านะ โอเค ยังดีอยู่ อ๋อ เมื่อกี้นะฮะ ถ้าเกิดเข้า2ตัวนะครับ แล้วจะ respin ให้นะฮะ แล้วเข้าอีกตัวหนึ่ง เราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้ไอ้ free spin เพิ่ม แล้วมายังไง 200 อ๋อ นี่ตัวผู้หญิงนะฮะ เหลือ8รอบ โอเค แล้วมา2ตัวแบบนี้ 25 บาท 6 รอบ เหลือ5 รอบ เหลือ4 รอบ เหลือ3 รอบ โบะ โบะเอาฝั่งนู้นเฮ้ย รางวัลใหญ่เฉยเว้ยเฮ้ย ได้ตัวอะไรอะ มาแบบงงๆว่ะ เอาไหลไป800 800แล้วทุกคน900แล้ว 1,000 1,020อ๋อมันได้ตัวผู้หญิงสุดแสบสุดสายเนี่ยแล้วเสียงเป็นเหี้ยอะไร <laughs> ขอโทษด้วยนะขออภัยในคำไม่สุภาพนะ อุ้ยแล้วแมวแบบนี้ อีกกี่รอบอะ เหลือกี่รอบอะ หมดแล้วนะครับโอเค ได้มา 1,300นะครับเข้ารอบนี้นะ ได้มา 1,300กำไรแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับ400นะกำไร400แล้วนะครับตอนนี้ เอาไปกันต่อนะครับ มาดูกันว่า พอเข้าแล้วจะเข้าอีกไหมนะฮะ รอดตายอย่างกับควายควิดบอยเมื่อกี้นะฮะ เหลือ 4,000 นะฮะเมื่อกี้นะเหลือ 4,000 4,000 ถ้วนเนี่ยนึกว่าจะหมดแล้วนะ เบ็ดก็ หล่อเบ็ดซับแพงเลยเบ็ด25 บาท แล้วอูดมาแบบนี้20 บาทเว้ยเฮ้ย ผู้ชาย ตัวผู้ชายอยู่ไหน มาเคาะให้ทีดิ ขอเคาะ สวยๆสักที อูดมาแบบนี้40 บาทนะฮะ แล้วมาแบบนี้โอ้โห15 บาทว่ะ แต่มันไม่ติดข้างบนนะ ถ้าอยู่ติดกันกับหินนะฮะมันจะเคาะหินให้เรานะฮะ แต่เมื่อกี้มันไม่ติดนะฮะมันเลยไม่เคาะนะ แต่ถ้ามันเคาะให้ก็ดีนะครับเคาะไปแล้วนะครับ แตกไป2 อันแล้วนะฮะหินช่วงท้ายเนี่ย แล้วหินอันหน้าก็แตกมาอีกแล้วนะครับ เอาละเว้ยสกอร์เปียนมา20 บาทว่ะ โอ้โห นึกว่าจะเคาะยังไง แล้วเคาะอีกแล้วนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับเคาะอีกแล้วนะ เคาะให้มันหมดหมดเคาะให้มันหมดหมดเลยนะฮะ เคาะให้มันหมดไปหมดไปหมดไปยังไม่มายังไม่ใช่เงียบกริบเหลือ 4,700 แล้วนะครับ โอเคยังว่าวอยู่ ว่าวแหลกแจกสะบัดว่าวจนกล้ามใหญ่กล้ามโต โปรบาเข้ามาอีกทีดิ โบบาเข้ามาสักทีมาเถอะแล้วเคาะแบบนี้นะครับแล้วก็ขออีกตัวหนึ่งแล้วยังไงเต็มแผงเต็มหน้ากระดานแล้วรางวัลใหญ่เนี่ย เบ็ด25 บาทนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว300แล้ว400น่าจะไม่เกิน700นะ5 6 7เอ้าเกิน7นะฮะ800โอเคแล้วช่องใหญ่ช่องโตขนาดนี้ ไม่มาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ กำไรอยู่นะฮะ300นะฮะ โอ้ยขอเคาะอีก ขอเคาะอีกเคาะให้มันหมดไปเลย พอช่องกว้างแล้วเราก็แบบยิ้มได้นะฮะอย่าเพิ่งเข้าขอให้หมดก่อน มา ตัวผู้ชายอยู่ไหนวะเนี่ย แถวกลางเคาะหมดแล้วนะฮะ โอ้ยเงียบกริบ กริบ โบ๊ะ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 โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบโอ้โห เหยียดเคยังเงียบอยู่ แล้ว เอาแล้วเข้า2ตัวแบบนี้เข้าฟีเจอร์พิเศษเนี่ยฮะ แล้วเราเคาะหินไปเกือบหมดแล้วนะครับโอ้โหได้10ฟรีนะฮะนึกว่าจะเข้ามาให้อีกตัวหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นการดีมากเลยนะครับถ้าเข้าอีกตัวหนึ่งแล้วยังไงว่าวไป1ว่าวไป2เฮ้ย10 บาทเนี่ยนะ10 บาทเนี่ยนะพวก แล้วยังไงเต็มแผงเต็มหน้ากระดานแบบนี้ โบบาใช้เสียงไม่ได้ลืม200ไปแล้วนะฮะ รางวัลใหญ่ของเรา3ไปแล้ว4ไปแล้วนะฮะ น่าจะไม่เกิน700หรือเปล่า6แล้ว600ใช่เลย ได้อะไรอ่ะอ๋อได้เรือนะครับได้เรือนะ สุดสายไปนะฮะไฟเอาปะคายนะฮะ เบาไป1เบาอีกนะครับ เบาได้เบาดีเบาเด่นนะครับแล้วแผนที่มา15 บาทเว้ย โอ้โหแล้วได้นกมา5 บาทนะครับ เลข3รอบสุดท้ายเบาไป1โอเค โอเค เข้าฟรีเกมรอบนี้ได้มา700นะครับก็ตอนนี้กำไรแล้วนะครับ800นะ เอ้าเข้าดีจังเว้ย เข้าอีกแล้วนะครับเข้าอีกแล้วนะ ขออีกสักตัวโอ้โหนึกว่าจะมาอีกสักตัวนะฮะ นึกว่าจะได้สัก15 free game นะฮะเข้าอีกแล้วนะครับ โอ้โหว้าว แล้วช่องมันน้อยนะโอ้โห โอกาสที่จะบวกยากมากนะฮะช่องน้อยจัดนะฮะคือรอบที่แล้วแบบโอกาสเยอะมากนะครับเพราะว่าเราเคาะไปแบบ เกือบหมดนะ เคาะหินไปเกือบหมดนะฮะเหลืออีก5รอบยังไม่ได้อะไรเลยเคาะไป1นะครับ อีก4รอบ โอเคเหลืออีก2รอบ เคาะไปอีก1รอบนี้น่าจะได้น้อยนะฮะ รอบนี้น่าจะได้น้อยนะ โอเค ได้75 บาทนะฮะโอ้โห เข้าดีเกิน แล้วมาแบบนี้ก็เคาะ สวยๆ35 บาท โอเคผมจะเล่นให้เหลือ 5,500 นะฮะ ยังไม่เข้า เล่นให้เหลือ 5,500 นะครับขอกำไร500พอนะครับเกมนี้นะถือว่าเราได้เข้า ฟีเจอร์พิเศษนะครับเราได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นเกมอะไรยังไงนะโอเค แล้วเคาะแบบนี้ ยังไง <laughs> แล้วเคาะอีกแล้วนะฮะขยันเคาะจริงๆเว้ย สุดยอด โอเคนะครับก็ พอแล้วนะครับก็เกมนี้นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะก็ถือว่าบวกนะฮะบวกมา500นะฮะ ตอนแรกก็บวกไป800นะครับแต่ก็ปั่นต่อโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าบวกอยู่นะฮะก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดไปที่กระดิ่งเพื่อไม่ที่ทั้งหมดนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่ผมลงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีทุนนะอยากได้ทุนนะก็สามารถเข้าไปกดติดตามแฟนเพจของผมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะครับเวลาที่ผมไลฟ์สดแจกทุนคุณจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ เกมนี้ก็สนุกดีนะครับก็ถือว่าบวกนะเล่นกันง่ายๆนะครับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่าผมเล่นเว็บไหนนะครับตอนนี้เว็บมีโปรอะไรบ้างนะจ๊ะสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่าจะสอบถามความรู้ด้านการเล่นบาคาร่าและเล่นรูเล็ตนะฮะมีให้นะเดี๋ยวผมตอบคำถามให้นะสงสัยอะไรตอบได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ